สวัสดีค่ะ เบนซ์ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีหมาผู้บ่าวนะคะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อตอนอยู่ที่บ้านหลังเก่านะคะ เป็นบ้านหลังที่ย้ายมานานแล้วนะคะ ตอนนั้นนะคะ เป็นเวลากลางคืนแล้ว กำลังนั่งดูทีวีอยู่นะคะ อยู่แถวหน้าบ้าน โซนหน้าบ้านนะคะ ก็นั่งดูกับแม่อย่างนี้นะคะ พี่บอลก็จะนั่งอยู่ในห้องนอน ก็ได้ยินเสียงหมาร้องอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ก็เป็นหมาร้องแบบธรรมดาทั่วไป ก็นึกว่าเป็นน้องฝ้ายนะคะ หมาที่อยู่แถวนั้น มันชอบมาเล่นกับน้องจุก ที่เป็นหมาที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็นึกว่าน้องฝ้ายมาร้องเรียกน้องจุก ก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ พอไปหลังบ้านนะคะ เดินไปห้องน้ำ ก็จะได้ยินเสียงหมาร้องอีก แต่ว่าหลังบ้านนั้นจะเป็นที่ดินว่างๆ โล่งๆ จะไม่มีบ้านคนเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอมานอนก็จะได้ยินเสียงหมาร้องอยู่ข้างห้องนอน ก็ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ หมาจะไม่เข้ามาร้องในบริเวณบ้านนะคะ จะร้องอยู่นอกกำแพง อันนั้นก็เป็นคืนวันที่1นะคะ พอคืนวันที่2ตกดึกประมาณทุ่มหนึ่งอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเริ่มมาทุ่มหนึ่ง ก็จะมาร้องอยู่ตรงหน้าบ้านอีก ตรงที่เรานั่งดูทีวีนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไร ไปหลังบ้านก็จะมีเสียงหมาร้องอยู่หลังบ้าน ไปห้องนอนก็จะมีหมาร้องอยู่แถวๆห้องนอนอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ประมาณ3วันก็ไม่ได้คิดอะไร พอมาวันที่4ก็เริ่มเอะใจเพราะว่าเสียงจะร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆ ก็สงสัยว่าเรานั่งอยู่หน้าบ้านอยู่ดีๆ ก็มีเสียงร้องอยู่หน้าบ้าน พอเราวิ่งไปเข้าห้องน้ำ เสียงก็จะดังอยู่ที่หลังบ้านเลยแบบว่าแป๊บเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มเอะใจแล้ว ไปห้องนอนก็จะเสียงร้องที่ห้องนอนเลยนะคะ ตรงที่เป็นข้างๆบ้านห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณ พอวันที่5นะคะ ก็เริ่มกลัวก็เล่าให้พี่สาวฟัง พี่สาวก็บอกว่า ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดินไปตรงไหนมันก็จะร้อง แต่ว่าบ้านที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นบ้านอาจารย์คนหนึ่งนะคะ หมามันจะไม่ไปร้องเลยถ้าเราไปนอนอยู่แถวห้องนั้นนะคะ มันจะร้องแค่3มุมก็คือหน้าบ้าน แล้วก็ฝั่งห้องที่เรานอนแล้วก็หลังบ้านนะคะ พอคืนวันที่6ก็เริ่มกลัวนะคะ ก็เลยชวนพี่สาวไปหาหลวงพ่อโคกศรีนะคะ ท่านชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วนะคะ เคยถามเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนชื่ออะไร เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนไม่บอก ก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อโคกศรีนะคะ เพราะว่าวัดเพื่อนจะชื่อว่าวัดโคกศรี ก็เลยไปหาท่านวันที่7นะคะ ท่านก็เลยบอกว่า เพื่อนก็หัวเราะนะคะ <laughs> หัวไปหัวมา ท่านก็เลยว่า ผีหมาผู้บ่าว เราฟังแล้วก็งงนะคะ <laughs> มีด้วยเหรอผีหมาผู้บ่าวอย่างนี้นะคะ ท่านก็เลยบอกว่า มาแค่7วัน เดี๋ยวก็ไปแล้ว เราก็เลยกลับมาที่บ้านนะคะ ก็มาเล่าให้แม่ฟัง ที่จริงก็เล่าให้แม่ฟังหลายวันแล้ว แต่แม่ก็บอกว่าคิดไปเอง พอหลังจากที่ไปพบหลวงพ่อโคกศรีแล้ว แม่ก็เลยลองฟังแล้วแม่ก็บอกว่า มันก็เดินตามเบนซ์จริงๆด้วย หรือจะเป็นผีหมาผู้บ่าวจริงๆ ก็เลยชวนพี่สาวไปเล่นที่ห้องนอนนะคะ เสียงก็ร้องโหยหวน แต่ไม่ได้ร้องแบบว่า หมาหอนแบบเห็นผีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ร้องเหมือนหมาปกติทั่วไป มันก็จะร้องตรงฝั่งห้องนอน ก็เลยถกกับพี่ว่า ผู้บ่าวคนไหนน้อบาทนี่ ก็เลยไล่ชื่อผู้บ่าวไปทีละคน หมามันก็จะร้องแบบแง่เงี้ยวเงี้ยวเหมือนกับแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเริ่มหัวเราะกัน ก็เลยไล่ชื่อผู้บ่าวไป ที่เขามาจีบเราบ้าง เราไปจีบเขาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะร้องแง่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 แบบ แล้วก็เริ่มตลก เริ่มหัวเราะ เริ่มไม่กลัวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ประมาณ6ทุ่มนะคะ ก็เริ่มเสียงก็เริ่มไม่ค่อยร้องเท่าไหร่ พอตีสองเสียงก็เงียบไปไม่มีเสียงอีกนะคะ พอวันที่8ก็ไม่มีเสียงแล้วอะค่ะ ก็เลยทำบุญตักบาตรไปให้อะค่ะ แต่ก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้บ่าวคนไหนนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้มาเข้าฝันอะไรนะคะ ค่ะ เรื่องผีหมาผู้บ่าวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ